ครับ
ในวันศุกร์
เราจะให้ย้อนกลับไปฟังการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกกรณีทักษิณจะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกากลางเดือนนี้ ซึ่งเมื่อสักครู่คุณเก๋ก็อ่านแล้วว่ามีการยืนยันจากอะไรนะกรรมาธิการเฮลซิงกิ
ใช่ค่ะ
แล้วใช่ไหมครับ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าให้รอฟังการชี้แจงข้อเท็จจริงจากนายกษิต ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้ รวมถึงการตัดสินใจว่าจะต้องส่งตัวแทนเข้าไปรับฟังและให้ข้อมูล เพื่อเป็นข้อมูลให้ balance กันด้วยหรือเปล่า ส่วนการขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากสหรัฐหรือไม่นั้น ตามปกติก็ประสานกันได้อยู่แล้ว ไปฟังท่านนายกครับ
เดินทางเข้าสหรัฐได้เหรอคะ
ไม่ทราบครับ
ต้องประสานขอข้อมูลกับ
ไม่ทราบ
DSI หรือสสในการไปชี้แจงประกบกับคุณทักษิณไหมครับ
ท่านรัฐมนตรีกษิตท่านรับไปดูหมดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวท่านจะชี้แจงเอง
ถ้าเกิดคุณทักษิณไปอเมริกาจริงเราจะขอให้เลือกให้อเมริกาจับตัวส่ง
ยังไม่ทราบเลยครับ ไปไม่ไปครับ
คือกรณีของคุณทักษิณเนี่ยโดนข้อหาในเรื่องหมายจับก่อการร้ายด้วยจะประสานให้ตำรวจสากลเนี่ยดำเนิน
ครับ ครับ เขาประสานเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ตัวท่านได้กำชับอะไรท่านกษิตไหมคะ
ไม่ครับท่านทราบดีฮะท่านทราบดี
คือคณะกรรมาธิการชุดนี้ของทางสหรัฐเนี่ยเขามีการเชิญมาทางทูตของไทยให้เข้าไปด้วย
ครับ ฮะเป็นท่าน
ในส่วนของไทยจะมีการเข้าไปชี้แจงหรือเปล่า
เห็นว่าเชิญท่านอดีตเอกอัครราชทูตครับท่านกษิตท่านดูแลอยู่ครับ
หมายถึงว่าเราก็จะไม่ปฏิเสธเวทีนี้ที่จะเข้าไปชี้แจงแม้ว่าจะมีคุณทักษิณด้วย
มีหรือเปล่ายังไม่ทราบเลยครับ
แต่หมายถึงว่าเบื้องต้นในขณะนี้เนี่ยตัวแทนของ
ยังอยู่ที่ท่านรัฐมนตรีกษิตฮะท่านเป็นผู้ท่านรับจะไปดูแลทั้งหมดครับ
กังวลไหมครับให้คุณทักษิณจะได้
แล้วนายกคิดว่าจำเป็น
ไม่กังวลครับ
โอกาสไปชี้แจงกับต่างประเทศ
แล้วนายกเห็นว่าจำเป็นต้องส่งตัวแทนของประเทศไทยเข้าไปชี้แจงไหมคะเพื่อไม่ให้มันเกิดข้อมูลในทางด้านเดียว
ก็ยัง คงจะดูรายละเอียดว่าสิ่งที่เขาดำเนินการอยู่มันเป็นเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าทางกระทรวงต่างประเทศติดตามอยู่ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีกษิตท่านรับไปแล้วครับ ที่จะไปดูแลทั้งหมดครับ
คือถ้าคุณทักษิณตอบรับในเรื่องนี้เนี่ยแสดงว่าเขายอมรับว่าเขาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ก็ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมอ่านจากข่าวเฉยๆว่าท่านจะเป็น เหมือนพยานหรืออะไร ผมก็เลยเพิ่งทราบว่าท่านเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ถ้าอย่างนั้นนะครับ
งั้นถ้าขอเรียนถามเรื่องราคาสินค้าที่รัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่าจะไม่
ว่าเป็นยังไงครับ
แล้วถ้าเขามีประเมินกำไร
ครับ
เป็นการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกนะคะ มีต่ออีกนิดนึง ประเด็นเรื่องที่ท่านนายกพูดถึงเงินเดือนอบต.มีรายงานข่าวจากที่ประชุมครม.ที่ประชุมกันไปวันนี้เนี่ยบอกว่าในที่ประชุมได้มีการหารือเรื่องการขึ้นค่าตอบแทนให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ชวรัตน์ ชาญวีรกูลรัฐมนตรีมหาดไทยชี้แจงเหตุผลถึงความจำเป็นว่าจะต้องขึ้นให้กับนายกอบต.แล้วก็บุคลากรอบต.เพราะว่าจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับเทศบาล ซึ่งมีค่าตอบแทนสูงกว่าเรื่องนี้คุณอภิสิทธิ์นายกก็เบรกในที่ประชุม บอกว่าการขึ้นค่าตอบแทนอบต.ต้องยึดโยงกับการขึ้นค่าตอบแทนส่วนอื่นๆ ยกตัวอย่างสกสข.ที่เคยขอขึ้นเงินเดือนมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ ซึ่งต้องรอให้พิจารณาให้สอดคล้องกับส่วนต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำแต่ว่าตรงนี้คุณชวรัตน์ก็พยายามจะแทรกขึ้นมาบอกว่า พยายามจะอธิบายว่าการขึ้นค่าตอบแทนครั้งนี้ไม่ได้กระทบต่อเงินของรัฐแต่ว่าใช้งบอบต.เองนายกก็เถียงกลับไปบอกว่าแต่ว่ารัฐบาลก็เป็นห่วงว่าถ้านำงบของตัวเองไปขึ้นเป็นเงินเดือนแล้วอบต.ก็หาวิธีของบอุดหนุนแทนอีกต่างหากก็มาเบียดบังส่วนกลางอยู่ดีเลยให้กระทรวงมหาดไทยค่ะไปจัดทำรายละเอียดการขึ้นค่าตอบแทนครั้งนี้เปรียบเทียบกับข้าราชการส่วนอื่นๆในระดับเดียวกันแล้วค่อยนำกลับมาเสนอครม.สัปดาห์หน้าแต่ปัญหาก็คือสั่งอย่างนี้ออกไป หลังเสร็จสิ้นการประชุมที่หน้าห้องประชุมนั่นเองสุประชัยใจสมุทรซึ่งตำแหน่งเป็นโฆษก กระทรวงมหาดไทยแล้วก็จะแถลง เรื่องของผลประชุมทุกวันทุกวันวันนี้สวมวิญญาณโฆษกภูมิใจไทยบอกว่าเรื่องที่นายกให้ไปทบทวนจริงๆปัญหานี้เนี่ยคือมันจบที่รัฐมนตรีแล้ว รัฐมนตรีเซ็นแล้ว
ครับ
เป็นอำนาจของรัฐมนตรี
ครับ